สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War the Vision Final Fantasy นะอัปเดตนะวันนี้มี raid มาเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนอกจาก raid บ้างโอเคไปดูฟาเพนก่อนเลย ในฟาเพนนี่น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มี raid อันนี้นะ raid ก็จะมีการ์ดมาด้วยเนาะและ เป็นการ์ดแจกที่ค่อนข้างโอเคนะ ใช้เอาไว้เล่นใน quest ได้ดีนะครับอันนี้เป็น EX Quest ของพวก FFT เนาะ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรก็ อันนี้ไม่ได้มีอะไรใหม่เราไปดู shop กันบ้างนี่ shop ไหนดูดิ ผมว่า shop เนี่ย ช่วงนี้ก็ เดี๋ยว พอหมดของ 5 ปีของ JP ก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเหมือนเดิมเงี้ยอันนี้ก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่นะให้ ไอตั๋ว500ฟรีใช่ไหมที่ได้40เพจอันเนี้ยซื้อได้5ชุดก็ดีมากอันนี้การ์ดนะครับ ตอนนี้มันซื้อแลกดาวได้แล้วจริงด้วยเนาะก็ดีอยู่นะ โอเคอันนี้ เป็นEsper ของ ชื่ออะไรนะโอ้จำชื่อยากใช่ไหมกาโลซ่าใช่ไหม ใช่แหละนี่ลิกูมาแล้วด้วย ลิคุนะน่ารักดีหัวฟูมาก <laughs> นะแป๊บหนึ่งอันนี้ อันไหนมาดู Esper หน่อย Esper นี่ เป็น Wind Attack นะแล้วก็มี Curse Resist โอ้มี Curse Resist เลยเอาอย่างนี้เลยนะ <laughs> Magic Resist Curse Resist แล้วก็ Slash Attack แล้วก็ Earth Killer ก็เป็นธาตุลมที่เอาไว้ตีดินนะครับแล้วก็กัน Curse ได้ด้วยเพื่อเอามาแก้ meta นิดหน่อยประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับใคร เล่นธาตุลมนะเอามาใช้ก็ได้แต่ว่าต่อให้ไม่เล่นธาตุลมแต่เอาไปเล่นเป็น Slash ก็ ไม่อัพแถบนี้ ไม่อัพ Wind Attack เนี่ยก็ยังโอเคอยู่มี Attack มี Ice Resist ช่วงนี้ก็เจอกิลกาเมจเจออะไรอยู่ใช่ไหมตอนนี้มีแบบทีมที่โผล่มาด้วยนะ ออรันดูอาร์เกียกิลกาเมจใช่ไหมใช้ Ice Resist ก็พอใช้งานได้แล้วก็มี Magic Resist Curse Resist นี่ก็ใช้งานได้อยู่แล้วประมาณนี้นี่แล้วก็นี่มี Reduce Physics Damage Taken ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยโอเคเลย แล้วก็อันนี้มี แต่ shop อันนี้ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ shop เก่า แต่ผมคงไม่ได้กดนะเพชรจะหมดแล้ว ผมมาทำสรุปว่าผมทำนี่เสร็จด้วยนะ กาเซล่าฮาโลวีน เลเวล120แต่ว่ายังไม่ได้อัพเป็น140เท่านั้นเองแต่ว่ามันมีชาร์จอยู่อ่ะแล้วก็ ทำเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็มาดูนี่มีจั่วฟรี อันนี้วันที่10ยัง ยังนะ อย่าลืมวันที่10ต้องมาเล่นนี่ด้วยนะอันนี้นี่ จัมโบ้แคคตัส นี่ อยากได้ก็กดเลย อันนี้ เราก็จั่วนี้กัน ก็ rate ก็ rate เป็นของ rate ได้อะไร เดี๋ยวดูก่อน ต้องดูใน noti มั้ง เดี๋ยวนะ ดู equipment หาก่อน อันนี้ได้ลำซ่า เดี๋ยวนะ ดูในจั่วก่อน จั่วก่อน <laughs> รวนไปหมดแล้วผม นี่ เฮ้ย อันนี้ได้การ์ดด้วย นี่มาดู ผมว่าผมได้ เนี่ย รอบนี้ได้ UR ชัวร์ นี่ ได้ไหม ผมว่าได้นะ เดี๋ยวคอยดู นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ ไปดูใน noti แป๊บหนึ่ง notification นี่ อันนี้ โกเลมนะ ได้ วันก่อนลากลงมาไม่ถึงนี้ ไหนดูสิ ได้อะไร เอ้า ไหนอะ ไม่เห็นมีบอกเลย <laughs> อ๋อ มันมาแล้วนี่ เราก็ไปดูในม็อกก็ได้เนาะ เลโกเลม นี่ ดูนี่แหละ อันนี้ แหวน เกนบุลิง โอ้ สี่สัตว์เทพ อันนี้ดู equipment นี่ ฮึบ เกนบุริง นี่ คือเต่านะ น่าจะบวก defense เยอะอยู่ ถ้าเป็นเต่า แล้วมีคี evade 20 แล้วก็ type shield ได้ defense 18 spirit 9 ส่วน type barrier ก็ได้ defense 9 spirit 18 สลับกันอย่างเงี้ยง่ายๆเลย อันนี้เป็น นานๆจะได้เห็น type barrier กับ shield ที่มันเท่ากันอย่างนี้นะ อันนี้ผมว่าถ้าให้ผมเลือกผมเลือกทำ barrier ผมว่าได้ใช้อยู่ นี่มัน all element resist 7% เลยนะ แล้วก็ HP 20% นะ อันนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ Frostbite resist Berserk resist Immobilize resist โอ้ ผมว่า ทำไว้เถอะ อันเนี้ยคุ้ม ว่าคุ้มต้องทำนะ เพราะว่า HP ด้วย Element Resist ด้วย เอาไปใส่ให้ Supporter หรือใส่ให้แบบ Tanker อะไรพวกเนี้ยมันก็โอเคอยู่ดีมากๆเลย อย่าลืมฟาร์มกันนะอัปเดตก็ประมาณนี้แหละ สั้นๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากกว่านี้นะ ก็ อย่าลืมไป เล่น raid กันด้วยนะครับ เจอกัน สวัสดีครับสวัสดี